สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศน่าจะคุ้นจากเมื่อปีที่แล้วนะคะ <laughs> มีหลายตำแหน่งอาจจะงงว่าห้องอะไร ห้องอะไรเดี๋ยวพามาดูมาค่ะ เห็นไหม มีหุ่นขี้ผึ้งเต็มเลย นิ่งๆไม่หายใจ <laughs> วันนี้นะคะพี่ตาได้รับความเมตตาจากพี่สาวใจดีเนาะพาน้องๆมา60ท่านเลยมาร่วมกันทำความดีค่ะรักษาไว้ซึ่งอริยประเพณีนะคะในวันกฐิน สิ่งที่เราได้ทำร่วมกันในวันนี้คือสิ่งนี้ ทุกคนคงจำได้นะคะนี่คือผ้ากฐินนะคะประจำปี 2567 ในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมนี้นะคะมาร่วมงานทุกท่านที่มาร่วมงานก็คือหยิบผ้าท่านละ 1 ชิ้นนะคะอันเนี้ยเอาไว้ที่ ตัว แล้วอันนี้เอาไว้ที่โต๊ะนะคะทั้งหมดมี ฟังตัวเลขดีๆ18831 ชิ้น <laughs> ทั้งหมดมี 189 ลังวันนี้พวกเราทำกันได้เสร็จภายในบ่าย 2ตบมือ ขาดไม่ได้เลยนะคะพี่โยนำทีม <laughs> พี่สาวใจดี โอเคพวกเรามีอะไรได้นอกจากเย้ แล้วมาพบกันนะคะรักค่ะ อนุโมทนากับทุกท่านนะคะอนุโมทนา